ในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์จำกัดนะครับคือคุณณัฐีจุฑาวรากุลจากค่ายของบริษัทคลาสสิกโกลด์นะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งใน dealer ค้าทองรายใหญ่อีกรายหนึ่งของประเทศไทยเรานะครับจะไปคุยกับคุณณัฐีจุฑาวรากุลถึงทิศทางและแนวโน้มของราคาทองคำในปีใหม่ 2555 จะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้คุณณัฐีพร้อมอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณณัฐีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์วิเชียรคุณวิสุทธ์
ครับ สวัสดีครับ
ครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับมาให้เกียรติมาสัมภาษณ์นะครับในรายการวิเคราะห์ข่าวร้อนนะฮะครับ
ยินดีค่ะ ค่ะ
ก็ขอเรียนถามนะครับว่าราคาทองคำเนี่ยช่วงนี้ แกว่งตัวอยู่ตรงนี้ 1,600 กว่าเหรียญเนี่ยนะฮะคุณณัฐีมองทิศทางและแนวโน้มทองคำปีหน้า 2555 เป็นอย่างไรครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะ ราคาทองคำก็ อาจจะแกว่งตัวแคบๆแล้วนะคะ เนื่องจากเป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีแล้วนะคะ ตอนนี้ราคาทองคำก็มีแนวต้านที่สำคัญอยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ย 200 วันที่ระดับ 1,620 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ ก็ต้องดูว่าราคาทองคำช่วงนี้อาจจะแกว่งตัวประมาณนี้ แล้วก็ถึงต้นปีหน้าเนี่ยราคาทองคำอาจจะมีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปได้อีก เนื่องจากทางเทคนิคเนี่ยในระยะกลางยังเป็น แดนลบนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงต้นปีก็มีโอกาสที่ราคาทองคำจะหลุดระดับ 1,600 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์ลงมาได้นะคะ นักลงทุนระยะกลางระยะยาวก็ค่อยๆเข้ามาสะสมในระดับที่ประมาณ 1,500 กว่าเหรียญ ตรงนั้นก็เป็นระดับแรกที่นักลงทุนอาจจะเข้ามาทยอยสะสมได้ในช่วงต้นปีหน้าค่ะ
โอ้ครับทางคลาสสิกโกยังมองว่าหลังปีใหม่ทองอาจจะร่วงต่ำกว่า 1,600 เหรียญลงมาเหรอครับ
ค่ะ ก็ช่วงนี้ก็คือหลังปีใหม่ต้นปีใหม่อาจจะต้องดูแนวโน้มในจังหวะนั้นนะคะ ว่าอาจจะมีการ rebound ขึ้นมาได้สั้นๆ แต่ว่าภาพระยะกลางก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้อีกนะคะ เนื่องจากทางยุโรปยังไม่ได้มีแนวโน้มที่ดี และช่วงหลังๆไตรมาสสุดท้ายที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าราคาทองคำค่อนข้างไปตามค่าเงินยูโรนะคะ ถ้าค่าเงินยูโรยังมีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าไปได้อีก ตรงนี้อาจจะทำให้ กดดันราคาทองคำแล้วก็ราคาทองคำอาจจะปรับตัวลงไปได้ เนื่องจากนักลงทุนก็หันมาถือครอง เงินสดกันมากขึ้นนะคะ มีการชะลอการลงทุนกันมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็ยังเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำได้ แต่ยังไงก็ตาม ระยะยาวนะคะ ทองคำก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ค่ะ
นะครับ คุณ ณัฐีมองว่าทองคำเนี่ยถ้าลงไปต่ำเนี่ยนะฮะแนวรับนี่จะอยู่ที่ระดับเท่าไหร่บ้างครับ
ค่ะ ก็แนวรับนะคะ ก็รับแรกก็อาจจะดูกันที่ ในช่วงสั้นๆเลยรายสัปดาห์ก็อาจจะดูกันที่ระดับ 1,580 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ ถ้าหลุด 1,580 ก็รับต่อไปก็ 1,560 นะคะ แต่ภาพระยะกลางก็ยังดูแนวรับราคาทองคำอยู่ที่ระดับ 1,530 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ เป็นระดับที่ทำ
อืม
low ในช่วง ปลายไตรมาสที่ 3 ของปีนะคะ ซึ่งไป low อยู่ที่ระดับ 1,530 เหรียญ US ดอลลาร์ ถ้าไม่ได้หลุดที่ระดับ 1,530 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์ก็ยังสามารถรับที่จังหวะประมาณนั้นได้อยู่ค่ะ
อืมนะฮะโอ้ก็โอ้โหจะลงไปเห็นเลข5,530เหรียญเลยเหรอฮะ
ก็มีโอกาสที่จะอาจจะไม่ได้ลงไป low ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าแนวรับสำคัญในตอนนี้ก็ ระยะกลางก็จะอยู่ตรงนั้นตามระดับตามภาพทางเทคนิคแล้วนะคะ แต่ว่านักลงทุนก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่ามีทองคำอยู่ในมือนะคะ
อืม
ก็ถ้าเกิดว่าอยากจะทยอยสะสมเพิ่ม ก็อาจจะรอจังหวะที่ปรับตัวลงไประดับ 1,500 กว่าเหรียญนะคะ ก็ลองดูว่าถ้าเกิดไม่หลุด
อืม
1,600 เหรียญนะคะ ก็ยังสามารถซื้อขายได้ในกรอบประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าหลุด 1,600 ก็ไปดูที่ระดับ 1,560 1,530 ประมาณนั้นค่ะ
โอ้โห1,560 1,530ทีนี้คนที่เขาติดทองอยู่ในระดับสูงพวกติดยอดดอยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ทางคุณณัฐีจากคลาสสิกโกจะมีข้อแนะนำให้เขาแก้ไขอย่างไรดีครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นนักลงทุนระยะยาวนะคะ ก็ยังคง รอได้นะคะ เพราะว่าเป้าหมายในปีหน้าของทองคำ เราทาง Classic Gold Futures เนี่ยก็ให้ไว้ที่ระดับ 2,000 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ ก็ถือว่าคือในช่วงไตรมาสแรกของปีหน้าอาจจะได้เห็นราคาทองคำปรับตัวลงได้อีกนะคะ
อืม
แต่ในระยะยาว ในรอบปีของปีหน้าเนี่ยเราก็ยังมองว่าทองคำก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปถึง 2,000 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ เพราะฉะนั้นนักลงทุนที่ติด
อืม
ในระดับสูงๆก็สามารถถือครองได้นะคะ หรือใครอยากจะเข้ามาทยอยซื้อสะสม จริงๆแล้วในระดับต่ำกว่า 1,580 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมที่อาจจะเข้ามาทยอยสะสมเพิ่มได้ค่ะ
อืมนะครับก็เรียกว่าอาจจะต้องมาซื้อถัวเฉลี่ยข้างล่างนี่เพื่อที่จะลดต้นทุนลงมานะฮะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับพอร์ตการลงทุนของนักลงทุนนะคะ ถ้าถือครองไปแล้ว
อืม
100% ของพอร์ตการลงทุน ก็ตรงนั้นก็คงไม่ควรจะสะสมเพิ่มแล้วนะคะ ก็อาจจะรอจังหวะนะคะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนักลงทุนที่ ซื้อสะสมค่อยๆทยอยซื้อสะสมนะคะ ก็อาจจะมารอสะสมอีกทีในระดับ 1,580 หรือว่าต่ำกว่านั้นได้ค่ะ
นะครับ ปัจจัยที่คิดว่าจะมีผลกระทบต่อทองใน ไตรมาสแรกของปีหน้าเนี่ยคุณณัฐีดูว่าน่าจะเป็นตัวไหนบ้างครับ
คือหลักๆก็คงเป็นเรื่องค่าเงินยูโรแล้วก็เศรษฐกิจวิกฤตหนี้ทางยุโรปนะคะ
อืม
เนื่องจากถ้าเกิดว่าวิกฤตหนี้ยุโรปมีแนวทางการแก้ไขปัญหาที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะหรือมีมาตรการอะไรใหม่ๆออกมาตรงนั้นอาจจะทำให้ค่าเงินยูโรแข็งค่าขึ้นและส่งผลบวกต่อราคาทองคำได้ในระยะสั้นนะคะเพราะฉะนั้นนักลงทุนอาจจะต้องติดตามในเรื่อง
อืมครับ
วิกฤตหนี้ยุโรปให้ดีในต้นปีหน้านะคะ แล้วก็ตรงเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ส่งผลด้วยเนื่องจากทองคำเนี่ยต้องบอกว่าเป็นปัจจัยทางทั่วโลกเป็นหลักนะคะของตลาดโลกเป็นหลักไม่ใช่ปัจจัยทางในบ้านเรานะคะเพราะฉะนั้นต้องติดตามเศรษฐกิจวิกฤตหนี้ต่างๆของประเทศต่างๆนะคะ
อืม ครับ
และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ติดตามก็คือเนื่องจาก ถ้าเกิดว่าวิกฤตหนี้ยุโรปเนี่ยลุกลามไปไกลนะคะและลุกลามถึงสถาบันการเงินตรงนั้นอาจจะ
อืม
ให้เกิด มีแรงเทขายออกมาสำหรับสินทรัพย์การลงทุนทั้งหมดสินทรัพย์เสี่ยงทั้งหมดหุ้นนะคะรวมถึงทองคำด้วยตรงนั้นอาจจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงไปแรงได้นะคะแต่คิดว่าถ้าเกิดทางยุโรปมีมาตรการที่ชัดเจนแก้ไขออกมาที่ชัดเจนเนี่ยในต้นปีหน้าก็อาจจะผลักดันให้ราคาทองคำสูงขึ้นไปได้อันนี้ต้องบอกว่าช่วงนี้ปัญหา
อืม อืม
top hit หรือว่าปัจจัย top hit ที่จะต้องติดตามเนี่ยก็ยังเป็นในเรื่องเศรษฐกิจยุโรปอยู่ค่ะ
อืม อืมครับค่าเงินยูโรตอนนี้อยู่ 1.3042 ถึง 47 เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คุณณัฐีดูว่า ยูโรจะลงต่ำกว่า 1.30 ได้ไหมครับ
คือตอนนี้ยูโรก็ยังยืนอยู่นะคะต่ำกว่า ต่ำกว่า 1.30 คือลงไป 1.29 อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
คือโอกาสก็ยังมีนะคะก็ช่วงต้นปีคือจริงๆแล้วเนี่ยในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มี ค่าเงินเนี่ย มีลงไป 1.29 กว่าๆนะคะตรงนั้นก็ทำให้ราคาช่วงที่ราคาทองคำปรับตัวลงมาแรงใน
อ่า
2สัปดาห์ที่แล้วลงมาประมาณระดับ 1,560 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ
ใช่ครับ
ใช่แต่ว่าตรงนี้เนี่ยนักลงทุนก็ติดตามช่วงต้นปีอาจจะมีโอกาสอย่างนั้นอีกนะคะก็เลยถึงบอกว่าราคาทองคำก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้อีกนะคะต้องดูว่าอย่างที่บอกว่าช่วงนี้
อืม
เรื่องยุโรปเป็นปัจจัยที่สำคัญที่นักลงทุนจะต้องติดตามเลยค่ะ
อืมครับก็เรียกว่าทางคลาสสิกโกเองนี่มีบริการซื้อขายทองอะไรบ้างครับคุณณัฐีครับ
ค่ะ คือทาง Classic Gold Group นะคะเราก็มี ร้านทอง chiabsengheng ซึ่งห้างทอง chiabsengheng ขายส่งทองรูปพรรณทั่วประเทศไทยนะคะ หรือจะเป็นคลาสสิกโกอันนี้ก็เหมาะกับนักลงทุนที่ลงทุนทองคำแท่ง
อืม
เพราะเรามีระบบคลาสสิกโกออนไลน์นะคะ ซื้อขายทองคำแท่งออนไลน์ตั้งแต่ 9:30 นถึงเที่ยงคืน ตรงนี้ให้นักลงทุนไม่พลาดจังหวะในการลงทุนนะคะแล้วก็สามารถเทรดซื้อขายผ่าน
อ๋อ อืม
iPhone iPad ต่างๆ ได้ด้วยนะคะสำหรับบริการของ
โอ้
Classic Gold นะคะ หรือ Classic Gold Future เราก็มีบริการของ
อืม
Gold Futures Silver Futures นะคะ หรือแม้กระทั่ง Gold ETF นะคะ ให้กับนักลงทุน
อ๋อ
เพื่อตอบโจทย์การลงทุนทองคำอย่างครบวงจรนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจลงทุนทองคำก็ติดต่อเราได้ค่ะ
อืมครับ อ๋อเบอร์โทรศัพท์ของคลาสสิกโกเบอร์อะไรครับ
เบอร์โทรศัพท์ 02-618-0808 นะคะ
อ๋อ
ค่ะ ก็นักลงทุนก็ติดต่อสอบถามได้หรือว่าอยากจะสนใจเข้ามาฟังสัมมนาเบื้องต้นก่อนได้ เพราะว่าเราก็มีสัมมนาสัปดาห์ละ2 ครั้งนะคะให้นักลงทุนศึกษาเบื้องต้นก่อนว่า
อืม
สนใจหรือว่าเหมาะกับการลงทุนทองคำประเภทไหนค่ะ
อืมนะครับเอาละครับก็วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกที่ทางรายการวิเคราะห์ข่าวร้อนของเราได้รับเกียรตินะฮะสัมภาษณ์คุณณัฐีนะฮะจากคลาสสิกโกก็โอกาสหน้าจะได้เรียนสัมภาษณ์คุณณัฐีเพิ่มเติมอีกนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับนั่นก็เป็นข้อมูลนะครับจากทางคลาสสิกโกนะฮะซึ่งก็ตอนนี้เป็นน้องใหม่ไฟแรงนะฮะก็กำลัง
อืม
ขึ้นมานะครับ
ครับ
คือปีหน้านะฮะวิเคราะห์ข่าวร้อนเราจะพยายาม